สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอ เหรียญหลวงพ่อจีดนะครับวัดถ้ำเขาพลู ปี 2535 นะครับเป็นรุ่นบล็อกแตกนะครับผม องค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับ จะสร้างน้อยหายากมากเลยนะครับ จำนวนสร้างของรุ่นนี้นะครับรวมทั้งเนื้อเงินและเนื้อทองแดงนะครับ ก็จะประมาณ 3,000 เหรียญนะครับผม นี่ลองมาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ ดูนะครับใบหน้าของหลวงพ่อจีดนะครับ เป็นการแกะพิมพ์ล้อเหรียญรุ่นแรกนะครับแต่ว่าเป็นการแกะพิมพ์ขึ้นมาใหม่นะครับ ให้สังเกตนะครับมีรายผมชัดเจนเลยนะครับ เนื้อเงินนี่จะเป็น วัสดุที่อ่อนนะครับทำให้พิมพ์ออกมาคมชัดมากเลยนะครับเวลาปั๊มนะครับ นี่ดูนะครับมือของหลวงพ่อนะครับปรากฏเป็นร่องนิ้วด้วยนะครับ จีวรนะครับคมชัดลึกนะครับ สวยงามมากนะครับ เท้าของหลวงพ่อนะครับ พื้นผิวนะครับเรียบตึงนะครับคมชัดนะครับ นี่ให้สังเกตนะครับ ขอบข้างนะครับจะปรากฏเส้นรัศมีวิ่งอยู่ด้วยนะครับ นี่ทำให้พิจารณาง่ายนะครับก็เกิดจากการปั๊มนะครับกระแทกบล็อกกับ ตัวเหรียญนะครับนี่ด้านบนก็จะเป็น กล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เลขยันนะครับลายล้อมศีรษะของหลวงพ่อก็คือนโมพุทธายะนะครับ ผมชัดมากเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ ดูผนกข้างนะครับมีความคมชัดสวยงามมากเลยนะครับ แกะพิมพ์ได้คมชัดมากเลยนะครับ ตัวอักษรด้านล่างนะครับพ่อหลวงจีดนะครับ วัดถ้ำเขาพลูนะครับผม นี่ผมชอบกนกด้านข้างมากเลยนะครับมีความคมชัดมากเลยนะครับ สวยงามนะครับ ในหน้าของพ่อนะครับคมชัดลึกนะครับ มีเม็ดตาเห็นด้วยนะครับสองข้างเล็กๆนะครับ หน้านะครับผม ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับผม เรียบนะครับแต่จะปรากฏเส้นสายฝนวิ่งเป็นแนวทะแยงนะครับเป็นเส้นเล็กๆนี่ เส้นสายฝนวิ่งเป็นแนวทะแยงนะครับ แต่ว่าเป็นเส้นเล็กๆคมๆนะครับผม ตรงนี้จะเห็นชัดนะครับ ก็เส้นด้านข้างก็จะปรากฏเส้นรัศมีนะครับ เกิดจากการปั๊มนะครับ นี่มองเห็นชัดเจนนะครับ เหรียญนะครับ เหรียญไม่เนื้อเกินเนื้อปิ้นนะครับ ชัดเจนนะครับ ตรงด้านหลังนะครับ ขอบข้างนะครับ ขอบข้าง เป็นข้างปั๊มนะครับ มีทั้งรอยปั๊มและรอยฉีกขาดนะครับ ฝั่งหนึ่งนะครับ ข้างปั๊มนะครับ ฝั่งนี้กินค่อนข้างสุดนะครับ นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็ได้ทำการขออนุญาต บวงสรวงหลวงพ่อจีดว่าสร้างจำนวน 3,000 เหรียญนะครับ เมื่อครบ 3,000 เหรียญก็ทำให้เกิดอาการบล็อกแตกขึ้นนะครับ ปั๊มต่อไม่ได้ ก็เป็นปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อจีดตั้งแต่เริ่มสร้างเลยนะครับ น่าบูชา น่าสะสมมากนะครับ เนื้อเงินกับเนื้อทองแดงรวม 3,000 เหรียญนะครับ แต่ผมคาดว่าเนื้อเงินนี้จะต้องน้อยนะครับ สร้างคงไม่เกิน 200 เหรียญนะครับ นี่เพราะว่าเป็นต้นทุนที่สูงนะครับ น่าบูชามากสะสมมากนะครับ ประสบการณ์ดีมากนะครับ รุ่นบล็อกแตกเนี่ยนะครับ ชัดเจน ส่วนเรื่องราคาเล่นหาเนื้อเงินนะครับ ก็อยู่ที่หลักพันต้นๆนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรจังหวัดระนองนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ จะพยายามนำเสนอให้เกือบทุกรุ่นนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับสามารถส่งรูปพระเครื่องมาให้ผมพิจารณาได้นะครับ ผมจะตอบกลับเฉพาะองค์ที่ผมสนใจนะครับ ไว้พบเจอคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ